สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับวันนี้มีมีดพกงานแรมานำเสนอเลยนะครับนี่เล่มนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้มาพร้อมปลอกหนัง แท้แกะลายตะเข็บสีส้มหนาๆเลยนะครับผม มีตัวล็อกหนึ่งตัวนะครับ กระดุมทองเหลืองรูปสิงโตแกะลายนะครับสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังมีรูร้อยเข็มขัด ปลอกหนังหนาๆเลยนะเลยครับเล่มนี้ มาดูรายละเอียดมีดกันเลยนะครับ เล่มนี้เหล็ก เหล็กตีทบลายดามัสกัสแท้นะครับผม ค่าความแข็งสูงนะครับ หกสิบเอ็ด เอช อาร์ ซี ลายสวยงาม ลายดามัสกัสแท้ลายอยู่ในเนื้อเหล็กนะครับลบไม่ออกนะครับผมนี่ใบมีดสวยงามมีมิตินะครับปลายกึ่งตัด แต่ยังแหลมอยู่นะครับนี่ เล่มนี้ความยาวรวม เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ เก้า นิ้วครึ่ง ใบมีด ห้า นิ้วนะครับเหล็กตีทบลายดามัสกัสแท้นะครับแกนกลาง วี จี สิบ นี่ เห็นแกนกลางชัดเจนนะครับผม ตรงนี้ก็มีแกนกลางเห็นแกนกลางชัดเจนนะครับ ความยาวใบมีด ห้า นิ้วนะครับความกว้างใบมีดอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วสันหนา สามจุดห้า มิลสันตรงนี้เป็นหยักนะครับตรงนี้จะสโลปให้เล็กลง เล่มนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ เล่มนี้กาดเป็นกาดกาดเป็นเหล็กตีทบดามัสกัสเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นลายดามัสกัสเหมือนกัน ตีทบยันกาดเลยนะครับแกนกลาง วี จี สิบ นะครับเห็น แกนกลางกาดเห็นชัดเจนนะครับนี่ เหล็กดามัสกัสทั้งเล่มนะครับผมเล่มนี้ทั้งใบมีดทั้งกาด ด้ามจับเป็นไม้ไม้แท้นะครับเลสบูดนะครับผมนี่สวยงามมากๆนะครับทำลายรังผึ้ง ยึดหมุดดาวสองตัว เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับฟูลแท้งแข็งแรงสันท้ายมีรูร้อยเชือกแถมเชือกหนังวัวแท้ให้นะครับพร้อมพาราคอต นี่แบบนี้เลยนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับเล่มนี้ ราคา หนึ่งพัน บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับใบมีดเหล็กดามัสกัสแท้นะครับมีของมาแค่สองเล่มนะครับสนใจทักมาได้เลยหมดแล้วหมดเลยนะครับ งานสั่งทำนะครับเล่มนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับ เหล็กดามัสกัสแท้ราคาสูงนะครับไม่ค่อยได้เอามาขายมากนะครับแต่เห็นว่ามีพี่ๆหลายท่านชอบเหล็กดามัสกัสนะครับ หลายเล่มลายดามัสกัสที่ลงคลิปไปก็หมดไปหลายเล่มแล้วเลยวันนี้เลย นำมาเสนอให้พี่ๆได้เป็นเจ้าของกันนะครับ ในราคาเบาๆนะครับ หนึ่งพัน บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง รับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับของใหม่คมกริบสวยตรงปกให้ทุกเล่ม เหล็กลายดามัสกัสแท้ สวยงามแน่นอนนะครับนี่มีหลายมิตินะครับ สินค้ามาพร้อมกล่องอย่างดีแบบนี้เลยนะครับนี่ มี น้ำยารักษาใบดาบให้ใบมีดให้นะครับพร้อมผ้าเช็ดอย่างดีนะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง สนใจทักมาได้นะครับทางเฟซหรือทางไลน์หรือทาง Facebook รับประกันให้ทุกเล่ม คมจัดๆเลยนะครับเล่มนี้รับประกันให้เลยมาดูความคมกันเลยนะครับ คมจัดๆเลยนะครับนี่ เข้าทุกดอก รับประกันความคมให้เลยนะครับไม่คมคืนเงินให้สามเท่าเลยนะครับ นี่ถ้ามีดไม่คมกรีดกระดาษไม่ได้แบบนี้แน่นอนนะครับผม รับประกันนะครับแข็งแรงทนทานใช้งานหนักได้แน่นอนนะครับ แต่เป็นมีดพกสั้นเล่มเล็กนะครับผม นี่ ใบมีดยาวห้านิ้วนะครับ ด้ามจับอีก สี่จุดห้า นิ้ว ด้ามจับสวยมากๆนะครับเป็นไม้ ไม้แท้โรสวูดนะครับนี่เห็นลายชัดเจน มีลวดลายนะครับมีมาแค่สองเล่มสนใจทักมาได้เลยนะครับ ทิ้งช่องทางการติดติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยกันอุดหนุนผมนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะนำมีดสวยๆแบบนี้มานำเสนอให้พี่ๆได้ชมได้เป็นเจ้าของกันในราคาเบาๆนะครับ เล่มนี้ราคา หนึ่งพัน บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ได้กำไรหลักสิบนะครับ ราคาถูกแน่นอนนะครับ รับประกันเมื่อเทียบกับคุณภาพ ที่อื่นขายแพงกว่านี้แน่นอนนะครับไปดูได้นะครับ ผมแบ่งปันให้ในราคาเบาๆขายเอามิตรภาพนะครับเอาลูกค้า รับประกันให้ทุกเล่ม คมจัดๆเลยนะครับเล่มนี้บอกเลย ตรงปลายก็คมนะครับนี่ใช้ตรงปลายฟัน เห็นไหมครับนี่ คมทั้งเล่มแน่นอน สวยจัดคมกริบเล่มนี้รับประกันมาพร้อมปลอกหนัง แท้แบบนี้เลยนะครับนี่ มีดเล่มนี้สวยจัด งานแลหายากนะครับ ใบมีดมีมิตินะครับ โค้งเว้าเห็นไหมครับนี่ ปลายกึ่งตัดทันโตะนะครับ แต่ก็ยังแหลมอยู่เปิดคม แบบนี้เลยครับ สวยงามแน่นอน กาดเป็นเหล็กตีทบเช่นเดียวกันนะครับนี่กาดลายดามัสกัสแท้ ในกล้องมันเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ นี่เห็นลายชัดเจน สวยแน่นอนครับเล่มนี้มีมีของมาแค่สองเล่มนะครับ งานสั่งทำนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ